สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะมาเอาใจ มือใหม่นะคะ มือใหม่นะคะ ก็เลยต้องเขียนเลยหรือเขียนกันแบบนี้นะคะ มือใหม่ Facebook นะคะอาจจะไม่พูดว่ามือใหม่ออนไลน์ มือใหม่โซเชียลนะคะ อันนี้คือพูดถึงมือใหม่ Facebook กันเลยนะคะ เราอาจจะรู้ว่าตอนนี้เราเปิดแฟนเพจหรือว่าตอนนี้เรามี Facebook มีรีวมีอะไรต่างๆ เราก็งงๆว่ามันคืออะไร เดี๋ยวจะมาเรียบเรียง Mind Map ให้ก่อนนะคะว่าอะไรเป็นอะไรบ้างมาดูกันนะคะ อันดับแรกเราจะมี Facebook ส่วนตัว เขียนเป็นภาษาไทยเลยนะคะ เพื่อเอาใจบางท่านอาจจะยังอ่านภาษาอังกฤษไม่ได้นะคะกระแตมีนะ นักเรียนที่อ่านภาษาอังกฤษไม่ได้แต่ทำยอดขายเก่งมากนะคะ Facebook ส่วนตัว เขาเรียกว่าฟีเจอร์ ฟีเจอร์มีฟีเจอร์ที่ใช้งานอะไรบ้าง มีฟีเจอร์ถ้า Facebook ส่วนตัว เราทำอะไรได้บ้าง เราหนึ่งเปิดใช้ส่วนตัวใช้ Facebook ส่วนตัวก่อน ใช้ Facebook ส่วนตัว Facebook ส่วนตัวนั่นหมายถึงที่เป็นตัว F นะอันนี้เดี๋ยวให้ดูหน้าตา อันนี้เรียกว่า Facebook ส่วนตัว นี่คือ Facebook ส่วนตัวนะคะ เข้าไปก็จะเป็นแบบนี้ค่ะเนาะเราเรียกว่า Facebook ส่วนตัวนะคะ เพราะว่าใช้ได้อยู่คนเดียวเป็น Account 1คนนะคะ เป็นบุคคล 1 บุคคลนะคะ ประมาณนั้นนะคะ เรียกว่า Facebook ส่วนตัว ใน Facebook ส่วนตัว ก็จะมีอะไรบ้างMS MN MSG Messenger เนาะก็คือข้อความแชท ใน Facebook ส่วนตัวสร้างอะไรได้อีก Story แล้วก็โพสต์ ปกติ ประมาณนั้นใช่ไหมคะ ในโพสต์ปกติ เราก็โพสต์ได้เป็นไลฟ์ เป็นรูป เป็นคลิป แต่ปัจจุบันมีฟีเจอร์มาเพิ่มแล้ว ฟีเจอร์ใหม่เลย ล่าสุดเลย คือ Reel ถ้าใครหาไม่เจอนะคะ มาที่กระแตละมิดา นี่ค่ะ มาที่กระแต เสร็จแล้วปุ๊บ จะเห็น Reel แบบนี้ เห็นไหมคะ นี่คือ Reel นะ เข้าไปเลยค่ะ Reel กระแตก็สอนใช้ Reel ไปหลาย ๆ ครั้งแล้ว ดังนั้นตอนนี้เราก็จะมีฟีเจอร์ Facebook ส่วนตัวเราใช้ Facebook ส่วนตัวนี่ก็คือแชทข้อความเนาะ Story Post แล้วก็ Reel เราสามารถใช้ Facebook ส่วนตัว ในการเพิ่มขยาย ได้อีกก็คือทำ กลุ่มนะคะ และยังไปทำแฟนเพจได้อีกนะคะ แบบนี้เห็นไหมคะ เนาะดังนั้นตอนนี้เราจะเห็นละภาพชัดละว่า Facebook ส่วนตัวขยายอะไรได้บ้าง ขยายส่วนตัวขยายกลุ่มขยายแฟนเพจนะคะดังนั้นตอนนี้คือสิ่งที่มาใหม่คือรีวใช่ไหมคะที่เราพูดถึงกันบ่อยๆนะใครที่ยังไม่รู้ว่าคืออะไรยังไงก็ตามไปดู EP ก่อนหน้านี้นะคะจะสอนเรื่องการใช้รีวนะดังนั้นตอนนี้ถ้าเราเข้าใจละว่าอ๋อแฟนเพจ Facebook ส่วนที่เขาเชื่อมต่อกับ IG IG อันนี้ยังไม่พูดถึงนะคะเราจะไม่พูดถึง ดังนั้นตอนนี้ฟีเจอร์ของ Facebook เราใช้ Messenger เป็นหรือยัง เราใช้ Story เป็นหรือยังเราใช้โพสต์เป็นไลฟ์สดหรือเป็นรูปหรือเป็นคลิป วิดีโอ เราใช้รีวเป็นหรือยังเราใช้กลุ่มเป็นหรือยังเราใช้แฟนเพจเป็นเราใช้เปิดกลุ่มได้หรือยัง ไม่ได้หมายความว่าทุกคนต้องเปิดกลุ่มนะคะแต่ถ้าเราไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรเราก็ไม่ต้องเปิดกลุ่มใหม่ของเราแต่เราสามารถไปร่วมกับกลุ่มคนอื่นๆเขาแต่เราสามารถเปิดแฟนเพจ ไม่จำกัดนะคะ ถ้าเราดูแลทั่วถึง เราอาจจะไม่ได้เป็นเจ้าของแฟนเพจทั้งหมดเราอาจจะเป็นแอดมินในการ ขายของออนไลน์กับท่านอื่นๆหรือเป็นพนักงานในส่วนหนึ่งนะคะเราสามารถเป็นส่วนหนึ่งของแฟนเพจแต่ละแฟนเพจได้นะคะ เหมือนกระแตน่ะดูแลหลายสิบแฟนเพจเลยแต่แต่ละแฟนเพจนะคะทำงานแตกต่างกันไม่ได้เป็นคนตอบแชทนะคะเป็นคนดูเรื่องเบื้องหลังวิเคราะห์เบื้องหลังนะคะ ทีนี้เราดูทั้งหมดแล้วนะองค์รวมของ Facebook นะคะ เห็นภาพชัดนะคะ ทีนี้เราจะมาพูดถึงว่า ในโพสต์เนี่ยค่ะ ในโพสต์หนึ่งโพสต์ในทุกอย่างหนึ่งอันเนี่ยค่ะการเพิ่มเพื่อนที่น่าเชื่อถือก็เป็นการทำคอนเทนต์แต่ในการเพิ่มเพื่อนใน Facebook ส่วนตัว เราสามารถเพิ่มเพื่อนได้เรื่อยๆได้สูงสุดแค่ 5,000 นะคะ ได้สูงสุดแค่ 5,000 คนดังนั้นถ้าเราจะขยายธุรกิจนะคะเราจะทำยังไงเห็นไหมคะก็เลยจะต้องมีฟีเจอร์แบบนี้ขึ้นมา ฟีเจอร์แบบนี้ขึ้นมา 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 ฟีเจอร์แบบนี้ก็คือจะมีเรื่องของการต้องโปรโมท มันก็คือเป็นร้านค้าหรือบริษัทเห็นไหมคะต้องโปรโมทถึงจะมีคนเห็นเยอะๆ หรือ ออร์แกนิก เรียกว่าธรรมชาติแบบธรรมชาติก็คือการเชิญ ทีนี้เราจะเชิญได้แสดงว่าเราจะต้องมีเพื่อนจากตรงนี้เข้าไปตรงนี้เห็นภาพใช่ไหมคะ นั่นแสดงว่าเอาใหม่นะเราจะเชิญเพื่อนแบบออร์แกนิกได้ จะต้องมีเพื่อนจากตรงนี้ มาใส่ตรงนี้ เห็นไหมคะมาใส่แฟนเพจเชิญเราก็จะรู้เนาะที่มีปุ่มบวกและเชิญเพื่อนแสดงว่าเราต้องมีเพื่อนจากตรงนี้เยอะๆถึงจะเชิญเพื่อนมานี่ได้เยอะหรือ แชร์เพจ ไปที่อื่น หรือแชร์เพจไปที่อื่นหรือแชร์เพจไปที่อื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นทาง แชท หรือทางอื่นๆนะคะวิธีการนี้ต้องไปหาเองนะคะมันจะต้องเป็นวางการตลาดอีกทีดังนั้นส่วนใหญ่แล้วที่เราจะต้องทำกันก็คือเชิญแบบออร์แกนิกได้เพิ่มเพื่อนมา1คนก็เชิญเขามากดไลค์แฟนเพจเราก็อยู่ที่ว่าแฟนเพจเราทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรนะคะเราถึงจะ ขยายธุรกิจแล้วก็ไปหากลุ่มเพื่อนเดียวกันมา ส่วนอีกอันนึงก็คือกลุ่มดังนั้นกลุ่มสามารถทำได้3ลักษณะก็ อาจจะไม่พูดถึงโครงสร้างนะคะจะพูดถึงโครงสร้างแต่เราสามารถทำแบบอะไรได้บ้าง3แบบก็คือเป็นสาธารณะเลย 2เป็นกลุ่มส่วนตัว แต่ให้คนอื่นเห็นได้ค้นหาได้หรือขอเข้าร่วมได้ แบบหนึ่งก็คือกลุ่มส่วนตัวแบบ ขอเรียกว่าแบบ VIP ก็คือปิดเลยไม่ให้คนอื่นเห็นว่ากลุ่มนี้มีอยู่ในโลกใบนี้นะคะปิดก็คือ ดังนั้นเนาะเห็นไหมคะโครงสร้างของ Facebook ก็จะมีประมาณเท่านี้นะคะ